สวัสดีคร
สวัสดีครัับพวกเราชื่อสคอตมากับรายการอ่า
บพวกเรา Chiryu Squads
Talk Star ครับผม
Talk Star วันนี้พวกเราได้รับเกียรตินะครับผมจากพี่สาอีนะนะครับผม emo นะอ่าเพราะว่า
ครับ ครับ
อี พี ที่แล้ว
ใช่
โหเสียงตบมือนี่มันชื่นใจจริงๆเลยนะ
ชื่นใจจริง
นี่เป็นล้านคนเลยอยู่ข้างหน้าปึ๊บแหม
ครับ
อี พี ที่แล้วพี่อาร์ตมาใช่ไหมเราอยู่ในพวก emo trap อะไรพวกนี้ใช่ไหมอ่า emo อะไรพวกนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ยังอยู่ในมูดนี้ ใช่
วันนี้เราก็เลยได้รับเกียรตินะครับผมจากพี่ซาอีดมา
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ
ในการสัมภาษณ์กับพวกเราจริงๆแล้วเราต้องขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณมาก
เลยครับผม
ๆ เลยครับ
เป็นไงครับพี่ก่อนขึ้นมาถ่ายรายการเต็มที่หรือยังเอ่ยกับการ relax
ได้ได้แล้วครับตอนนี้เต็มที่แล้วครับ
เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วนะครับผมเต็มที่แล้วนะอ่าเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมีคำถามเล็กๆน้อยๆชื่อเล่นก่อนดีกว่าแล้วก็
เต็มที่แล้วครับ
เอ เคเอ
ใช่
นะครับผมมาอีกทีหนึ่งนะครับขออนุญาต
ชื่อเล่นผมชื่อแฟรงค์ครับ อายุยี่สิบห้า
ครับผม
ปี เอ เค เอ ซาอิดครับผม
อ่าหลายๆคนนะครับผมอาจจะเคยฟังหรือไม่เคยฟังแต่
สวัสดีครับ ใช่
หลายๆคนที่เคยฟังนี่น่าจะชอบแน่นอนนะอ่านะครับผม
สายนี้ emo ต้องมา
นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าเข้าช่วงคำถามกันดีกว่านะครับผม
ครับผมครับ
พี่มีศิลปินที่ต่างประเทศที่แบบพี่ชอบที่สุดไหม
อ่ามีครับ ที่ชอบที่สุดสำหรับผมก็จะมีเป็นพวกแบบอ่า Drain Gang Nothing Nowhere
อ่า
Bones Team Sesh พวก
อ่านะครับผม
พวกนี้แล้วก็ แล้วก็มีพวกแบบ emo อีก
แล้ว
เป็นพวกเป็นวงสมัยก่อนอะไรเงี้ยเป็นพวก
อืมนะครับผมส่วนมากจะไป
Alternative
emo จะไปฝั่งนู้นมาก
ใช่
จะไป
มากกว่า
เป็นเป็น
ทาง
อ
Alternative เลย
Alternative emo เป็น
่า
ใช่
ร็อกไป
อ่า
Alternative เป็นร็อก
อะไรคือแรงบันดาลใจแรกในการให้เราทำเพลง
แรงบันดาลใจแรกที่ทำให้ผมทำเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแรงบันดาลใจเหรอ ผมคิดว่าแรงบันดาลใจของผม ตอนแรกผมก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วแบบผมก็อยากมีเพลงเป็นของตัวเองบ้างเลยแบบ แต่มันมีวันหนึ่งผมไปนั่งแบบไปนั่งเติมเนี่ยแหละไปนั่งเติมอยู่บ้านเพื่อน แล้วเพื่อนเปิดเพลงไอเนี้ยของทีมเซชให้ฟัง
ครับ
ตอนนั้นน่าจะประมาณแปดเก้าปีได้ละ ผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบเอ้ยมัน
อืม
sound อะไรวะเฮียแม่ง
อืม
ฟังแล้วแม่ง
เฟี้ยวดีว่ะ
แม่ง unique ดีว่ะแม่งไม่เหมือนใครดี
อืม
แปลกใหม่
ว่ะแบบ ใช่มันใหม่มัน
อ่
ใหม่
มัน
า
มาก
แปลก
ค้นหาอะไรเจอ
มันแปลกแบบว่ามันไม่เหมือนใครจริงๆอ่ะมันแบบฟังแล้วแบบ เหมือนเหมือนโลกหยุดหมุนอ่ะตอนนั้นผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
อ่าเหมือนโลกหยุดหมุน
อ่าเหมือนโลกหยุดหมุนไปเลย ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเฮียจะทำไงวะเฮ้ยกูจะอยากทำแบบเนี้ยเฮียอยากทำ
อ่าคือเราแบบพบเจออะไรใหม่ๆและอ่าเสียงใหม่ๆ
sound แบบเนี้ย ใช่พบเจออะไร
sound ใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมของซาอีที่หลายๆท่านนี่อาจจะยังไม่รู้
จุดเริ่มต้นเลย ใช่ครับ
อ่านะครับผมแล้วเอาจริงๆในส่วนตัวพี่รู้จัก emo ตั้งแต่ประมาณอายุเท่าไหร่
ประมาณอายุอ่าโอ้นานเหมือนกันนะ ประมาณ สองพันเก้า สองพันสิบเลยผมเด็กๆ
อ๋อเก่า
อืม
เลย
นานนะ
นานอยู่นะ
นานครับ ช่วง Retrospect ช่วง
Retrospect
อา
ช่วงที่ล็อกมันกำลังแบบดังๆอยู่อีโบ
กำลังอ
ดัง ๆ
ล่า
ครับ
Retrospect ช่วงนั้นเลยครับ
า
ผมรู้จัก emo เริ่มเริ่มตั้งแต่ช่วงนั้นเลย
อ่า เวลาที่ Saeed คิดเพลงไม่ออกครับ Saeed มีวิธีจัดการกับสถานการณ์นั้นยังไงบ้าง
คิดเพลงไม่ออกครับ ผมก็
ใช่
ก็มีแบบไปเติมบ้าง
อ๋อ ไม่
อืม ก็คือแบบว่าเดิน
ไปเติม
เติม
เดินเข้าห้อง
ไปเติมหรือไม่ก็แบบออกไปเที่ยว
อ
อ
ไปเที่ยว
า
ต่างจังหวัด
า
ไปเที่ยวแบบที่ที่เราแบบเออ
ธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติบ้าง
อา
ธรรมชาติ
แบบ
นะครับผม
ธรรมชาติ
พักผ่อนบ้างครับ
ถ้าไม่ได้ไปไหนก็แบบเปิดตู้เย็น เอาแก้วมาใส่น้ำแข็งโป๊กๆ
อ่าแก้วมาใส่ อ่าโป๊กโป๊ก
อืม
ตวงๆ หน่อย
ตวงหน่อยอ่า
โป๊ะ ๆอา
อาเรียบร้อยเลยไฟ
เข้าเข้าเข้ามือ
รีแลกซ์
ยกบ้านเลยทีนี้
เลยเรียบร้อย
<laughs> ทีนี้ไฟยกบ้านเลยนะครับผม อา นี่คือวิธีรีแลกซ์นะครับผม
ใช่ครับ
วิธีรีแลกซ์ครับ
ก็ ถ้าไม่ชอบก็อย่าทำตาม แต่ถ้าชอบก็เดี๋ยวหลังไมค์กันดีกว่าครับผม <chuckles> สงสัยอยู่นะครับผม
ไม่กันครับ
หลายท่านอาจจะสงสัย Saeed นี่คือ เอ เค เอ พี่ถูกไหมครับผมแล้วมาจากอะไร?
ใช่ครับเป็นเอ มาจากคำว่ามันแปลว่าความสุขภาษาอาหรับครับ
อา
อื ม
แต่ส่วนผมจริงๆตัวมันจะเป็นตัว A ใช่ไหมแต่ผมใช้เลขสี่เลขสี่มันแปลว่าเกิดแก่เจ็บตาย
ครับ ใช้เลขสี่
อา
อา
อ๋อ เลขนี่คือเหมือน เหมือนแทน
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนแทนเหมือนแทนวัฏจักรนี้
ใช่ๆ
อืม นี่นะครับผม ก็คือความหมายของ
นี่
เอ เค เอ พี่นะ
ที่มานะครับ
ใช่
อา นะครับผม ลึกจริง ๆ ลึกจริง ๆ ลึกจริง ๆ
อืม
<laughs>
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เพิ่งเริ่มทำเพลงในยุคนี้บ้างครับ
อ่าผมอยากจะบอกถ้าสิ่งที่อยากจะบอกแบบคนที่เริ่มทำเลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ก็พยายามแบบอย่าหยุดเรียนรู้ครับแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับในสิ่งที่เราสนใจแบบมุ่งมั่นไปทำให้มันไปได้ที่สุดแบบในตามกำลังที่เรามี
อืม
อา
แบบ ถ้าท้อก็พักก่อนก็ได้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้เอาใหม่อย่าหยุด
แต่อย่าหยุด
อย่าหยุด
อา
อย่าหยุด
นะครับผม
ครับผม
ครับ
นี่แหละที่ฝากไว้แล้วก็พยายามค้นหาอะไรใหม่ๆเสมอ
อา
แบบต้องมีการตีกรอบมีการสร้างมันมันคือศิลปะนะมันเป็นการสร้างสรรค์อยู่แล้ว
ใช่ ศิลปะใช่ๆ ๆ ไม่มีผิดไม่มีถูก
ว่าของงี้เราต้องรังสรรค์มาจากสมองจริง ๆ แบบว่าเราจะวางมัน
ใช่
ใช่
แบบไหน ยังไงนะอา
ใช่ทั้งความรู้สึกทั้งอะไรหลายๆสิ่งหลาย
ความรู้สึก
ผมว่าเพลงมันดีอย่างหนึ่งด้วยแหละพี่
อย่าง
เพราะว่าเรามัน มันไม่มีใครมาจำกัดแล้วว่าเรา
ใช่
ใช่ๆ
เราต้องทำแบบไหนทำอะไร
มันไม่ต้องมันไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้ว
อา
ใช่ ๆ
ก็ค้ำ ๆ ไว้ เดี๋ยว <chuckles> มันก็เจอ
ใช่
ยังไงแบบเป็นตัวเองครับผมแค่
ครับผม
อา
นั้นนะครับ
นี่แหละครับ
ที่จะฝากไว้
ฝากไว้ให้คิด
ฟังไว้นะครับนี่คือ
ครับผม
เออ
จาก Saeed นะครับ เด็กๆรุ่นใหม่ที่อยากทำเพลง
ครับผม
ลุยครับ อย่าหยุด
อา นะครับผม
ครับ
ผมอยากทราบว่า กว่าจะมีคนฟังเนี่ย ส่วนตัวของพี่เนี่ยทำ ทำ ทำเพลงเนี่ย หรือว่าปล่อยเพลงเนี่ย
ครับผม
นานไหมกว่าแบบจะมีคนติดตามเรา จะมีคนแบบ เฮ้ย ชอบเพลงพี่จัง อะไรอย่างเงี้ย นานไหมครับ?
มันมันก็หลายจุดอยู่นะแต่ตอนที่ผมมันมีช่วงหนึ่งที่ผมทำแบบแนวตลาดด้วยแต่ช่วงนั้นมันจะเร็วหน่อยช่วงนั้นมันก็มา
อา อ
ช่วงนั้น
อืม
ื
ช่วงมันก็จะมาเร็วหน่อยแต่พอผมมาเลือกทำสไตล์ตัวเองจริงๆมันมันใช้เวลามันค่อนข้างจะใช้เวลาเลยแหละที่จะให้คนเข้าถึงที่จะให้คนแบบจับจุดในตัวตนเรา
ม อืม
ใช่
ได้ในแบบที่แท้จริงๆอ่ะ
อืม ก็คือเมื่อก่อนก็คือทำเพลงตลาดทั่วไปปกติเลย
มัน
ครับกลุ่มเป้าหมายเราเปลี่ยน
ใช่
อ
ใช่กลุ่มเป้าหืมายเปลี่ยนเพราะว่าแบบผมทำตามรุ่นพี่ทำอะไรด้วยช่วงนั้นก็มีรุ่นพี่ทำไปกับพัทยาบอยไปกับช่วง
ม อาแต่ยังไงผมว่ามันก็อยู่ที่ใจนะพี่เนาะ
ใช่ๆ
ยุคนั้น
อา ถ้าใจเราไปแบบด้านนี้คือแบบตลาดก็ไม่เป็นไรก็ได้อย่างน้อยเราทำแบบนี้เราแบบ
ใช่เราก็ได้ทำ
เป็นตัวเองกว่า
ใช่
ใช่
อา เป็นตัวเองมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม
เป็นตัวเองสำคัญที่สุด
แล้วทำช่วงแรก ๆ นี่มีคนแบบดูถูกไหมครับ เหยียด เหยียดหยามดูถูก เฮ้ย มึงทำอะไรวะ
มีไหมเหรอ มันก็มีแหละครับ <laughs> ปกติ
อา
ใช่ไหม
มันก็มีเหมือนเหมือน
โย่ไหมพี่ โย่แบบ
เหมือนฮิปฮอปยุคแรกเลยมันก็อารมณ์
เหรอ
ครับ
นั้นแหละ อารมณ์เหมือน
อ๋อ
เหมือนฮิปฮอปยังไม่เป็นที่ยอมรับใช่ไหม
อา
ใช่ๆ ๆ
อารมณ์นั้นเลย แต่ก็ไม่ต้องไปคิดมากอะ
อ
ใช่ ปล่อยมันไป
อย่าไปคิดมากเลย
ืม แต่ว่าหลาย ๆ คนนี่แบบว่าเวลาโดนดูถูก หรืออะไรบาง บางทีก็จะจมปลักอยู่กับคำพูด อยู่อยู่แบบนั้นนะ
ใช่ ผมก็เคยมีมีก็เคยมีนะแต่แต่พอไปคิดไปก็
แรงบันดาลใจดีกว่าเนาะ
ผมว่ามันเสียเวลา
เออ ทำเพลงดีกว่า
จริง
เมาดีกว่า
ใช่
เติม
เมาเติมดีกว่า
ไป เติม
มา
ๆ เติม เติมดีกว่าของจริง
ขอบคุณครับ
Smoke
อา นะครับผม ถ้าจริง ๆ นี่ท่านไหน <tsk> อยากดูใครนะ ที่แบบว่า
ใช่
อยากดูและอยากให้มาสัมภาษณ์นะครับผม รายการกับพวกเราเล็ก ๆ เนี่ยแหละ อา ก็ลองเสนอมา แต่เอาที่เป็นไปได้นะ
ใช่
ไม่ต้องมาแบบทาวิต
ใช่
ไม่ต้องมาแบบ
ใต้คอมเมนต์ได้นะ แต่ว่าเอาที่มันสามารถเป็นไปได้จริงนิดหนึ่ง
<laughs> ให้พี่ S4EED ฝากผลงานดีกว่าว่าต่อไปเนี่ยจะมีอัลบั้มหรือเพลงหรือท่อง
ฝากผลงานดีกว่าใช่
ช่องทางไหนที่เราอัปเดตตลอดมั่ง
ใช่ ก็ติดตามได้
อ่าจะมีปล่อยในช่อง SoundCloud แล้วก
อา
็
SoundCloud
ในช่อง YouTube ผมแล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมี Evil Empire จะมาอีกครับ เป็นอัลบั้มกับ เอ็กซ์ จี
อ
อ
แล้วก็
า
า
มีอัลบั้มของผมก็จะตามตามมาอีกแล้วก็ เอ็ม วี อีกเยอะเลยครับเพราะว่าจนเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมถ่ายทำสั่งสมผลงานไว้อยู่ไว้รอปล่อยนะ
อา
ครับผม
ก็คือทำทีเดียวแล้วก็พักทีเดียว
ใช่ครับ ทำทีเดียวแล้วก็พักทีเดียวเลย
ใช่
อา
ยาว
โอ้โฮอย่างงี้ก็หลาย
ใช่ยาวๆหลายชุดครับหลายชุด
หลายชุด หลาย หลายอัลบัมเลยนะ
ๆจริง งี้แฟน ๆ ต้องรอติดตามนะครับ
อา
ครับผม
ใช่ Stay tuned
ช้าแต่ชัวร์ครับ
คือข้างหลังยิ้มกัน
นะครับ
โอ๊ย เมื่อไหร่จะปล่อยวะ เมื่อไหร่จะปล่อยวะ
ใช่
<laughs> ยังไงก็ฝากติดตามพี่ S4EED ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ
มีอีกหลาย ๆ ผลงานที่ให้ท่านได้ชมกัน อา
ครับ ๆ
ส่วน
แน่นอน
ส่วนส่วนตัวแล้วเอ่อไซส์อยากให้ใครมามารายการนี้
อา
ต่อบ้างครับส่วนตัวแล้ว
พี่อยากให้ใครมารายการนี้ต่อครับ?
แนะนำแนะนำ
ถ้าเป็นสาย emo ใช่ไหม
ครับ
ใช่ ๆ
ผมว่าแม็กซิมัสนะ
เฮ้ย
นี่
ไง
คุณจะเป็นคนต่อไปหรือเปล่า
ยิง
คุณมา
เออ
รอดูนะ
รับสาย
เหรอ
<laughs> โอเคครับผม เราก็มาช่วงสุดท้ายกันแล้วนะอา
ครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตให้พี่
ครับ
S4EED เนี่ยฝากช่องทางการติด ติด ติดตามนะ ไม่ใช่ติดต่อ
ใช่ ใช่
ติดตามนะครับผม
ตามครับ
อ่า ติดตามไม่ว่าจะเป็นเพลง เอ็ม วี หรือชีวิตที่เขาทำเพลงนะ อา เดี๋ยว <tsk> รบกวนพี่ฝากได้เลยครับ
ก็ถ้าตามได้ก็ตามใน SoundCloud นะครับ ที่จะมีปล่อยผลงานอยู่ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ สะกดก็มี S สี่ E E D แล้วก็ไอ
ครับผม
จี ก็ติดตามแปะไว้ในลิงก์เลยแปะไว้ตรงนี้ได้เลยครับผม
อาโอเคครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบรายการนี่เห็น
ใช่
เบื้องหลังบอกมีของเล็กน้อยๆใช่ไหม
ใช่ครับมีของเล็กๆน้อยๆจากทางสตู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซาวขอขอขอซาวหน่อย
Chiryu Squads นะครับ เป็นเสื้อ
อ้
อ๋อ
ยืด
าวโอ้โห
โอ้
Affliction นะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตโชว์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 กล้องนิดนึงครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โหขอบคุณมากจริงๆครับพี่ที่เป็นวันนี้วันนี้
ใช่ครับ
จ้าบมาก
โชว์เลยครับ
อ่าดูดูดู
ตรงรุ่นตรงรุ่น
นี่ครับ
<laughs> ตรงสเปคอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าตรงปก <laughs> อ่าโอเค
Damn bro I like it สวยครับสวยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ถูกใจนะครับพี่โอ้ขอบคุณมากจริงๆครับผมยัง
ใจครับ
ยินดีครับผม
ไงก็ พวกเราฝากติดตามด้วยนะครับผมกับพี่สาอีนนะครับพวกเรารายการชิริว
ชิริว
นะครับสคอร์นะครับผมกับรายการ Talk Star วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you too heartless. Baby, you still careless. Text, text me on my phone. Baby, I still worthless. Got no time I'm working. Lot of time I wasted. All the love I give you, baby, I still worthless. All the love I searching. I forgot my first day. You my heart first day. All the drugs I wasted. Baby, you don't talk to me. Baby, I don't talk to you. You don't ask me how I feel. I don't ask how is you. I don't know what life you be, baby, but my life is yours. I don't know what else can be. Baby, now it's time to go. Got no time I'm working.